เรียนทั้งหมดทำความเคารพและปฏิสันถารครู ใจ เก้าอี้ หลัง มือ เท้า โค้ง ลุก นิ่ง พนม ยิ้ม สวัสดีค่ะ ครู หนู คุณครู เพราะคุณครูให้ความรู้ จะตั้งใจเรียน นิ่ง ถอย ย่อ นั่ง นิ่ง
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องบทฝึกเกี่ยวกับ การทำความเคารพแล้วก็ปฏิสันถารคุณครูนะคะ ทีนี้เด็กๆค่ะเด็กๆมีความรู้พื้นฐานกันมาอยู่แล้วเพราะว่าเราปฏิบัติกันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณครูขอถามซิว่าการทำความเคารพแล้วก็ปฏิสันถารคุณครูเนี่ยมีหลักธรรมใดที่เกี่ยวข้องกันบ้างช่วยกันตอบ อันแรก หลักธรรมอะไรคะ ชีทหกก็คือมงคลชีวิตเรื่องการทำความเคารพใช่ไหมลูกการทำความเคารพเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่เราเคารพคุณครูเคารพผู้คนในโรงเรียนและเคารพตัวเองหลักธรรมข้อที่2ที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างลูก ศีลข้อ4พูดว่าอย่างไร ห้ามพูดโกหกหรือมุสาวาทานั่นเองใช่ไหมคะ ทำไมมันถึงเกี่ยวข้องเด็กๆรู้ไหมการที่เราพูดจาดีมีความรู้แล้วก็พูดจาว่าเราจะเคารพคุณครูนั่นก็คือการไม่พูดโกหกเพราะเราเคารพคุณครูจากจิตใจที่แท้จริง ทีนี้ คุณครูขอถามอีกครั้งหนึ่งนะคะขั้นตอนการทำความเคารพมีกี่ขั้นตอนเอ่ย3ขั้นตอนช่วยตอบให้ชื่นใจสิคะว่าขั้นตอนที่1คือขั้นตอนอะไรเอ่ย ขั้นเตรียมขั้นที่สองล่ะคะ
ขั้นยื
ขั้นยืนและขั้นสุดท้ายคือขั้นอะไรเอ่ย
น การทำความเคารพและปฏิสันถารคุณครู
เก่งมากค่ะทีนี้คุณครูขอตัวแทนในการสั่งเพื่อนๆทำความเคารพตาม ขั้นตอน3ขั้นตอน พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วขอตัวแทนเลยค่ะ เก่งมากมีตัวแทน เริ่มได้เลยค่ะลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพและปฏิสันถารคุณครู ใจ เก้าอี้ หลัง มือ เท้า นิ่ง โน้ม ลุก นิ่ง พนม มอง ยิ้ม สวัสดีค่ะคุณครู หนูเคารพคุณครูเพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะนั่งลงได้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณครู
นั่งลงให้เรียบร้อย
นิ่ง ถอย ย่อ นั่ง นิ่ง
เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนทุกคนการทำความเคารพคุณครูเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนพูดจาดีพูดจาน่าเชื่อฟังไม่เป็นเด็กที่โกหกตามหลักศีลข้อที่
4
ทำให้เราเนี่ยทำความเคารพกันก่อนเริ่มเรียนพูดถึงการที่เราเคารพคุณครูและคุณครูก็เคารพพวกหนูเช่นเดียวกันเหมือนหลักธรรมที่เขาสอนเรามาอย่างดีดังนั้นวันนี้คุณครูอยากให้หนูนำความรู้แล้วก็หลักปฏิบัติธรรมเนี่ยไปใช้ในทุกๆวันนะคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ